ในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลแบบนี้นะคะ ทุกคนช่วงเวลาแห่งการขับเคี่ยวที่สำคัญอาร์เนอร์มาคุมทีมจนถึงวันนี้ต้องยอมรับว่าไม่ถึงปีนะคะ แต่ว่าเราได้ผลการแข่งขัน แล้วก็ผลงานที่ถือว่าเกินความคาดหมายมากๆ การที่เรามาร่วมลุ้นแบบนี้ แฟนบอลอย่างเรากดดันขนาดนี้ เริ่มมีบทความเริ่มมีการวิจารณ์ถึงการรับมือถึงแรงกดดันและการควบคุมสถานการณ์ของทั้งนักเตะและกุนซืออย่างอาร์เนอร์ที่เขาบอกว่าแตกต่างจากช่วงต้นฤดูกาลไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ ตอนมาต้นฤดูกาลหลายคนบอกว่าคนนี้คือใครยุ้ยยอมรับว่าเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ แต่ด้วยผลงานและ ด้วย การตอบคำถามกับสื่อ ที่ถือว่ารับมือกับสื่อในอังกฤษได้เป็นอย่างดีค่ะ ตอบคำถามด้วยความสงบนิ่ง พูดคุยกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมา และไม่มีประเด็นอะไรที่นักข่าวจะสามารถเอาไปต่อยอดได้เลยค่ะ เขาไม่ใช่กุนซือที่ให้คำร้อนแรงอย่างโชเซ่ มูรินโญ่นะที่โอ้โหเป็นประเด็นไปได้ 3 วัน 7 วัน ไม่เดียกุนซือที่เอาเรื่องนักเตะมาพูดมาตำหนิกันแบบต่อหน้าต่อตา แล้วชนิดว่าทิ้งกันไปซะดื้อๆเมื่อต้นฤดูกาลเนี่ย The Athletic สัมภาษณ์อดีตเพื่อนร่วมงานของอาร์เนอร์เกี่ยวกับแนวทางจิตวิทยากับเขานะคะแล้วทุกคนพูดไปในทางเดียวกันว่าอาร์เนอร์เป็นคนที่ให้คำวิจารณ์ที่ตรงไปตรงมา แต่ยังสามารถแทรกแง่มุมเชิงบวกเพื่อกระตุ้นความมั่นใจให้กับนักเตะ ขณะที่แดนอับบราฮัมนักจิตวิทยาด้านกีฬาที่เคยร่วมงานกับอาร์เนอร์ที่เฟเยนูร์ดก็บอกว่าอาร์เนอร์ให้ความสำคัญกับคำพูดที่เขาใช้ และเข้าใจถึงจังหวะของประโยคและน้ำเสียงที่เหมาะสม ส่วนอีกคนหนึ่งค่ะซานเดอร์ เวสเตอร์เฟลอดีตผู้รักษาประตูลิเวอร์พูลซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของอาร์เนอร์เขาได้บอกว่าอาร์เนอร์สามารถดุคุณได้อย่างจริงจังถ้าเขาไม่พอใจแต่ในขณะเดียวกันก็ยังสามารถหาแง่มุมในเชิงบวกเพื่อกระตุ้นให้คุณมั่นใจได้นี่หลายๆเสียงยืนยันกันมาแบบนี้ แต่เขาบอกว่าอาร์เนอร์เนี่ย เริ่ม มีการระบายอารมณ์หรือว่าแสดงอาการหงุดหงิดเล็กๆ อย่างเกมที่ลิเวอร์พูลชนะอิปสวิชทาวน์ไป 2-0 มีประโยคนึงที่อาร์เนอร์สัมภาษณ์หลังเกมที่ตรงไปตรงมาเลยว่าลูกทีมเสียการครองบอลในครึ่งแรกมากเกินไป หรือว่าหลังจากชัยชนะเหนือวูฟแฮมตัน2-1 อาร์เนอร์บอกว่าเราจะปล่อยให้มาตรฐานตกต่ำลงไม่ได้ อันนี้คือสัมภาษณ์ตั้งแต่เลกแรก คือถ้าเราไปดูปฏิกิริยาโดยรวมหรือว่าอวัจนภาษาเนี่ยค่ะ หรือว่าคือ อาการต่างๆ ปฏิกิริยานอกเหนือจากคำพูด น้ำเสียงก็ดูธรรมดานะคะ ไม่ได้ดูเกรี้ยวกราดทั้งท่าทางน้ำเสียงแล้วสีหน้า แต่คำพูดอาร์เนอร์ตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนว่าเขาไม่ยอมรับตัวความธรรมดาที่เกิดขึ้น คุณเจอทีมระดับนี้ คุณควรจะต้องทำให้ดีกว่านี้ มีแอนดรูโรเบิร์ตสันค่ะแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลของเราก็ได้พูดถึงอาร์เนอร์ว่าเขาสามารถขึ้นเสียงได้ ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่พอใจ แต่เขามักจะพยายามแก้ไขปัญหาโดยใช้วิดีโอและการวิเคราะห์แทน คือบางคนเนี่ยพี่ไม่ได้ใส่อารมณ์แต่พี่ใส่อารมณ์นึกออกไหมคะ บางทีมันเกิดอารมณ์ปะทะ ไม่พอใจซึ่งกันและกัน แต่ปัญหามันไม่ได้ถูกแก้ค่ะ แต่อาร์เนอร์เนี่ยเขาพูดได้เลยว่าเขาไม่พอใจนะ ไม่พอใจจุดไหน ไม่พอใจเพราะอะไร จะแก้ไขยังไงได้บ้าง หาวิธีหาทางออกให้ด้วย มีคำแนะนำให้ด้วยอ่ะแบบนี้ก็เป็นคำแนะนำที่ยุ้ยเชื่อว่าทุกคนเข้าใจกันได้ เอาถึงแม้ว่าอาร์เนอร์เนี่ยจะมีความพยายามในการคุมตัวเองในข้างสนามได้ค่อนข้างดี คือกุนซือเนี่ยเหมือนกับเวลานักเตะใช่ไหมคะ บางทีมันเกิดความรน มันเกิดภาวะกดดัน มันมีหลาย ๆ ครั้งที่ลิเวอร์พูลต้องเป็นฝ่ายไล่ตามหลังในเกมหลาย ๆ เกม แต่ปรากฏว่าพอหันไปที่อาร์เนอร์ อาร์เนอร์มีปฏิกิริยาที่สงบหัวหน้าสงบ เราก็โอเค เล่นของเราต่อไป ตั้งหน้าตาเล่นต่อไป เพราะว่าจริง ๆ ถ้าเกิดผู้นำลนเนี่ย ลูกน้องก็จะลนไปด้วย อันนี้เป็นเรื่องปกติที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ แต่เขาบอกว่า ช่วงที่อาร์เนอร์คุมอยู่ที่เฟเยนูร์ดนะคะ คือเขาเคยเอ่ยถึงเรื่องผู้ตัดสินบอกว่ามีผู้ตัดสินมากเกินไปที่ไม่เข้าใจผลกระทบของการตัดสินพวกเขาที่มีต่อทีม และ ประเด็นนี้เหมือนจะเป็นเรื่องที่ติดมากับอาร์เนอร์เมื่อมาอยู่ที่ลิเวอร์พูลด้วยนะคะ เพราะว่า The Athletic นำเสนอข้อมูลว่าอาร์เนอร์คือผู้จัดการทีมที่มีสถิติ ด้าน ใบเหลืองใบแดงเป็นอันดับ 2 ของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ อันดับ 1 คือฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์ของไบรตัน 4 ใบเหลือง 1 ใบแดง อาร์เนอร์คืออันดับ 2 3 ใบเหลือง 1 ใบแดงค่ะ เขาบอกว่าเหตุการณ์สำคัญเลยนำมาซึ่ง 1 ใบแดงคือเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นะคะในเกมที่ลิเวอร์พูลนั้นโดนเจมส์ทาคอฟสกี้ตีเสมอเป็น2-2 ในช่วงท้ายเกมใช่ไหมคะ ทั้งที่จริงนะทดเจ็บมันจบไปแล้วนะคะอาร์เนอร์ไม่พอใจอย่างยิ่งเลยค่ะ ถึงการที่ไมเคิลโอลิเวอร์เนี่ยโอ้โห ให้เวลาในการทดไปอย่างแบบมโหฬารซึ่งเขารู้สึกมันเกินไปมาก หลังจากจบเกมก็มีนักภาษาศาสตร์ใช่ไหมคะ ไปอ่านปากอาร์เนอร์ตอนที่ไปจับมือไมเคิลโอลิเวอร์ว่า great game แล้วก็มีการชักมือกลับเล็กน้อยจากปฏิกิริยาและคำพูด อาจจะดูเหมือนว่าทำให้ไมเคิลโอลิเวอร์เข้าใจว่าอาร์เนอร์กำลังไม่พอใจหรือเปล่า แล้วก็บวกกับ ตัวไมเคิลโอลิเวอร์ด้วย character เขาเองด้วยเนี่ยนะคะ ก็เอ้ามาทำงี้ได้ไง เป็นกรรมการนะ นี่โดนใบแดงไปเลย รับสิทธิ์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ก็กลายเป็นว่า ลูกทีมเนี่ยเข้าใจอาร์เนอร์นะคะ ลูกทีมเข้าใจอาร์เนอร์ค่ะ อย่างเคอร์ติสโจนส์เองค่ะ ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้ของอาร์เนอร์ว่าจริงๆอาร์เนอร์เนี่ยเขามีสิทธิ์ที่ไม่พอใจกับจังหวะที่เกิดขึ้นได้นะ แล้วเขาก็เข้าใจดีว่าอาร์เนอร์กำลังปกป้องเขากับลูกทีมอยู่ ซึ่งหลังเกมอะค่ะอาร์เนอร์ก็จริงไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะคะ แต่ว่าพอมันมีประเด็นหลังจากนั้นก็พูดคุยให้สัมภาษณ์กับสโมสรว่า คือผมควบคุมอารมณ์ไม่ได้ 7 นาทีสุดท้ายนั้นมันไม่ยุติธรรมเลย เป็นแบบนี้เลยค่ะ และเคอร์ติสโจนส์ก็ยังบอกค่ะว่าเขาใจเย็นจนกว่าจะมีคนทำร้ายพวกเรา แล้วเขาจะกลายเป็นเกราะป้องกันของเรา หรือแม้กระทั่งเฟอร์จิลฟานไดค่ะหลังเกมชนะวูฟ2-1โห ฉลองแสดงอารมณ์กับเดอะค็อปแบบเต็มที่นี่เป็นครั้งแรกนะยุว่าที่เขาแสดงอารมณ์ร่วมกับแฟนบอลขนาดนี้ค่ะเฟอร์จิลฟานไดก็บอกถึงอาร์เนอร์เหมือนกันว่าปกติเราซึมซับความนิ่งจากเขาแต่เมื่อเขาโกรธเราก็รู้ว่าถึงเวลาที่เราต้องสู้ค่ะ อาร์เนอร์ใช้นักเตะ 23 คนหมุนเวียนทีมเพื่อลดอาการล้าแล้วก็ยังมีเกมที่กดดันยังต้องเผชิญกันอยู่ตอนนี้ยุว่า อาร์เนอร์แล้วก็ลูกทีมทุกคนเนี่ยเขารู้สึกและสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่มันเกิดขึ้นนะคะแล้วมันเป็นการทดสอบที่สำคัญเลยค่ะการเผชิญหน้ากันระหว่างแท็กติกและก็แรงกดดันทางอารมณ์แท็กติกของเขาเนี่ยกำลังสร้างทีมที่แข็งแกร่งและมีระเบียบแต่ภายใต้สิ่งที่มันเกิดขึ้นการตัดสินหรือความเดือดดาลที่เกิดขึ้น เดเลติกแล้วก็สื่อต่างมองว่ามันอาจจะกลายเป็นดาบสองคมแต่ยุ้ยปิดท้ายเอาไว้ว่าด้วยประโยคของอาร์เนอร์นะคะยุ้ยชอบมากๆเราจะสู้ให้สุดแต่เราต้องสู้ให้ฉลาดค่ะคำพูดนี้ของอาร์เนอร์จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่หลังจากนี้เป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วก็จะเป็นบททดสอบที่สำคัญค่ะ